การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 บ้านดอนเกลี้ยง ในเรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ โดยใช้ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ค่ะ จากประสบการณ์การลงโรงเรียนที่ผ่านมานะคะ ผู้วิจัยได้มีโอกาสตรวจข้อสอบแบบปรนัยและอัตนัย พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดทักษะในเรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์ และยังมีนักเรียนบางคน มีคะแนนที่ค่อนข้างต่ำ ซึ่งเป็นผลมาจากการขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ค่ะ ดังนั้น ผู้วิจัยจึงได้เลือกชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์เข้ามาแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ค่ะ
วัตถุประสงค์การวิจัย 1. เพื่อพัฒนาชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 หรือโรงเรียนบ้านดอนเกลี้ยง 2. เพื่อเปรียบเทียบคะแนนของผู้เรียนก่อนเรียนและหลังเรียน จากการใช้ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 หรือโรงเรียนบ้านดอนเกลี้ยง 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 โรงเรียนบ้านดอนเกลี้ยง ที่มีต่อการใช้ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ สมมติฐานการวิจัย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยการใช้แบบชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์หลังเรียนได้สูงกว่าก่อนเรียน ขอบเขตการวิจัย ประชากร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 หรือโรงเรียนบ้านดอนเกลี้ยง ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 2 ห้องเรียน ทั้งหมด 57 คน กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 โรงเรียนบ้านดอนเกลี้ยง จำนวน 22 คน ซึ่งได้มาด้วยวิธีการเลือกแบบเจาะจง
ตัวแปรที่ศึกษานะคะ ตัวแปรต้นได้แก่ ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ ตัวแปรตามได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 ความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 ที่มีต่อชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ค่ะ
เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1. แผนการจัดการเรียนรู้วิชาทัศนศิลป์ เรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ จำนวน 1 แผน จำนวน 1 ชั่วโมง 2. ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ เรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ 3. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ ก่อนเรียนและหลังเรียน 4. แบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มีผลต่อการใช้ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์
เมื่อเครื่องมือวิจัยของเราผ่านกระบวนการตรวจสอบคุณภาพแล้วนะคะ ให้นำเครื่องมือวิจัยของเราไปทดลองกับเด็กทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ คือแบบเดี่ยว แบบกลุ่ม และแบบภาคสนามค่ะ และเด็กที่พวกเราได้ทำการทดลองนะคะ คือเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนบ้านดอนเกลี้ยงค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นกราฟแสดงค่าประสิทธิภาพของชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์จากการทดลอง 3 ครั้งค่ะ คือแบบเดี่ยว แบบกลุ่ม และแบบภาคสนามของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนบ้านดอนเกลี้ยงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกราฟแสดงค่าประสิทธิผลของชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์จากการทดลองทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ คือแบบเดี่ยว แบบกลุ่ม และแบบภาคสนามค่ะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านดอนเกลี้ยงค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นปัญหาที่พบและการปรับปรุงแก้ไขจากการทดลองใช้ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นตารางเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 จำนวน 22 คน จากการใช้ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นตารางแสดงผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 ที่มีต่อชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ 1. ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ เรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 มีประสิทธิภาพเท่ากับ 84.55/80.00 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 ที่เรียนด้วยชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์เรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .05 ค่ะ และ 3. ความพึงพอใจของนักเรียนต่อชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ เรื่องหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์โดยใช้ชุดรูปภาพองค์ประกอบศิลป์ โดยรวมรายด้านอยู่ในระดับมาก ได้แก่ด้านบรรยากาศอยู่ในระดับมากที่สุด ด้านกิจกรรมการเรียนรู้อยู่ในระดับมาก และด้านประโยชน์ที่ได้รับอยู่ในระดับมาก ส่วนรายข้ออยู่ในระดับมากถึงมากที่สุดค่ะ และการนำเสนอวิจัยในชั้นเรียนนะคะ ของพวกเรานะคะ ก็จบกันเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ